สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับผมกระแสของ Metaverse ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีอีกหนึ่งโปรโตคอลนะครับที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุนโดยเฉพาะในกลุ่มของ Metaverse ต่างๆนะครับโดยตรงเลยมาแนะนำนะฮะโปรโตคอลนี้มีชื่อว่า vEMPIRE นะครับนอกจากจะทำหน้าที่เป็นโปรโตคอลที่แบบไร้ศูนย์กลางที่สามารถสร้างผลตอบแทนจากโทเค็นสาย Metaverse ต่างๆ ได้แล้วนะครับตัวเขาเองก็ยังมีโปรเจกต์เกมเป็นของตัวเองอีกด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันถึง vEMPIRE ไปพร้อมกันนะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาหลัง intro ครับ
Don't involve money, then I don't accept.
เรามาเริ่มกันที่ภาพกว้างๆของ vEMPIRE Protocol กันก่อนนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับผมส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของ DAO นะครับหรือว่าองค์กรแบบอัตโนมัติกระจายศูนย์นั่นเองภาษาอังกฤษเขาชื่อเต็มๆก็คือว่า Decentralized Autonomous Organization นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทาง vEMPIRE นะครับเขาก็จะช่วยรวบรวมโปรเจกต์ Metaverse ที่น่าลงทุนมาให้ ก็คือคล้ายๆกับกองทุนนั่นแหละเขาเหมือนกับว่าเขาจะคัดโปรเจกต์คัดหุ้นดีๆมาให้เราแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเหมาะสำหรับใครที่ก็ไม่ค่อยมีเวลา research โปรเจกต์ Metaverse ต่างๆ ด้วยตัวเอง จริงๆเนี่ยถ้าอยากจะลงทุนในเหรียญ Metaverse นะก็มาเปิดเว็บไซต์นี้ก็มาลอกการบ้านเขาได้เลย ต่อเนื่องกันจากส่วนที่หนึ่งนะครับในส่วนที่สองเนี่ย vEMPIRE เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถนำโทเค็นต่างๆจาก Metaverse เนี่ยมา staking เพื่อรับผลตอบแทนเป็น VEMP Token ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับในโปรเจกต์ของเขาในส่วนของการ staking นี่จริงๆก็เรียกได้ว่าก็น่าจะโอเคมากเลยเพราะว่าบางโปรเจกต์เนี่ยก็ไม่ได้เปิด staking โดยตรงนะครับและบางโปรเจกต์เนี่ยผลตอบแทนที่ได้จากการ staking ถ้าเป็น staking ผ่านแพลตฟอร์มของเขาโดยตรงก็น้อยกว่า vEMPIRE ด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายโฮเนี่ยสามารถนำโทเค็น Metaverse ต่างๆ มา stake ที่นี่ได้นะ แต่ถึงอย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องเรียนว่าโทเค็นที่จะได้รับเป็น staking reward นะครับ มันก็มีความผันผวนของราคาตามสไตล์โทเค็นทั่วไปนะครับ ก็คือช่วงไหนราคาดีเนี่ยผลตอบแทนก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ ช่วงไหนราคาตกผลตอบแทนก็อาจจะน้อยลงหน่อย แต่ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยยังไงก็อย่าลืมดู your own research กันด้วยนะฮะ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับเขาก็มี pool ให้ stake อยู่ทั้งสิ้น หก pool ด้วยกันนะครับผมก็มีนี่เลย Ethereum นะครับผมใน ที วี แอล อยู่ประมาณ สอง ล้านกว่านะครับให้ผลตอบแทนเป็น VEMP Token นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์บวกกับอีก สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะมีนี่เหรียญมานานะครับจาก Decentraland นะครับผมอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่า ที วี แอล นะครับผลตอบแทนให้เป็น เอ พี อาร์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีเหรียญ Sand นะครับเนี่ย Sand มีอยู่ล้านห้าเลยนะครับมากกว่ามานาสองเท่านะให้ผลตอบแทนอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ พี อาร์ นะครับแล้วก็มีเหรียญ Star Star นี่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ Metaverse แนวอวกาศอวกาศหน่อยนะครับโอ้โหจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้จักนะ Metaverse สายนี้นะครับสำหรับเหรียญ Star แต่ว่า ที วี แอล ในแพลตฟอร์มของเอ่อ vEMPIRE เนี่ยสูงมาก เก้าล้านหกเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ให้ เอ พี อาร์ มาที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับและก็นี่คุ้นเคยนะครับกับเหรียญ เอ เอ็กซ์ เอส จาก Axie Infinity นะครับผมมี ที วี แอล อยู่ที่ สามแสน กว่านะครับค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าให้ เอ พี อาร์ เยอะมากนะเป็นเหรียญ VEMP อยู่ที่ สองร้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกกับอีก สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับและสุดท้ายก็เป็นเหรียญ VEMP Token ของเขาเองแน่นอนนะครับ ที วี แอล มากสุดเลย สิบห้า ล้าน ให้ เอ พี อาร์ อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับสรุปโดยรวม ที วี แอล ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ สามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับและปัจจุบันเนี่ยก็สามารถนำเหรียญ VEMP Token หรือว่า Governance Token ของเขานะไปแลกนะครับได้ในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม แล้วก็ได้ในทั้ง Ethereum Chain แล้วก็ Binance Smart Chain ด้วยนะครับผมถ้าไป Ethereum เนี่ยก็ไป swap ได้ที่ Uniswap นะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่บน Binance Smart Chain ก็สามารถไป swap ได้ที่ Pancake Swap นั่นเองนะฮะมาดูในส่วนที่สามนะครับเขาบอกว่า vEMPIRE เองเนี่ยก็มีกิลของตัวเองด้วยนะ ในด้านการทำกิลนะครับหลักๆก็จะโฟกัสในเรื่องของการให้ scholarship นะครับหรือก็คือการมอบทุนให้กับผู้เล่นทั่วไป ผู้เล่นสามารถสร้างรายได้ แล้วก็มีการตกลงว่าจะแบ่งรายได้กันอย่างไร จริง ๆ แล้วเรื่องของการมอบทุนเนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างเห็นด้วยมากเลยนะเพราะว่ามันจะช่วยให้ผู้เล่นที่แบบว่าอาจจะแบบทุนน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่อยากลงทุนมากๆนะครับแล้วก็สามารถมาเข้าร่วมสร้างรายได้จากเกมแนว Play to Earn ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่มารับทุนเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรนะครับพูดง่ายๆก็คือ vEMPIRE ก็ลงเงินให้ ผู้รับทุนเนี่ยก็ลงแรงมาเล่นนะครับรายได้ก็มานำมาแบ่งกันนั่นเองนะฮะและสุดท้ายที่น่าสนใจที่สุดเลยของทาง vEMPIRE นะครับคือเขาก็มีโปรเจกต์เกมของตัวเองด้วยนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเกมที่เปิดให้บริการอยู่นั้นมีชื่อว่า vEMPIRE The Beginning นะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเอ่อ vEMPIRE The Beginning นะครับผมเกมจะเป็นแนวการ์ดเกมนะครับ จะมีอยู่ สอง ฝ่ายนะ ฝ่าย Remus กับฝ่าย Romulus นะครับผมให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายสร้างห้อง และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นฝั่งที่จอยห้องเข้าไป ต่อสู้กันด้วยการ์ดนั่นเองนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาจะมีการ์ดอยู่ให้ประมาณ สี่สิบเอ็ด ใบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับให้ผู้เล่นทำการเลือกการ์ด ยี่สิบห้า ใบจาก สี่สิบเอ็ด ใบนั้นนะครับแล้วก็เข้าไปต่อสู้กันจะเป็นการชิงไหวชิงพริบในการลงการ์ดเป็น turn ๆสลับกันลงฝั่งเขาลงฝั่งเราลงอะไรประมาณนี้นะครับผมผู้ที่ชนะ สอง ใน สาม รอบก็จะได้ชัยชนะไปนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ NFT การ์ดนะครับก็เป็นการ์ดที่อาจจะเก่งกว่าการ์ดที่ให้มาในช่วงเริ่มต้นนั่นเองนะฮะ artwork ของการ์ดเนี่ยนะครับมันก็จะ feel ประมาณแบบว่าเป็นยุโรปยุคกลางอะไรประมาณนี้นะครับให้ความรู้สึก dark dark เหมือนแบบอารมณ์เหมือน Magic Gathering อะไรประมาณนี้นะครับเป็นทหารโรมันเป็นพ่อมดหมอผีแฟนตาซีอะไรประมาณนี้ และในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาเข้าเล่นเกมนี้ให้ดูด้วยนะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของทีมแล้วก็ partner กันบ้างนะครับผมอันนี้ทีมเขาก็เปิดหน้าหมดเลยนะเนี่ยมาดูในส่วนของ core team นะครับผมมิสเตอร์ดอมไรเดอร์ ซี อี โอ นะครับผมเปิดหน้าหมดเลยนะครับมิสเตอร์ไมค์เรเดอร์นะครับอันนี้เป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะครับ ซี อี โอ กับ ซี โอ โอ นะครับผมมิสเตอร์ฮาร์วีย์วูดนะครับแจ็คโดบี้นะครับแล้วก็มิสเตอร์พีต้าการิโลฟนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับผมนี่เปิดหน้าหมดเลยนะครับอ้าวแต่ว่ามี advisor แอบเป็นเจ้าชิปนะครับผมจูเลียนโบเทลูปนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นชื่อจริงนะมี Twitter นะครับก็เรียกว่าเปิดหน้ากันทั้งทีมนะครับผมมาถึงแม้รูปนี้จะไม่ใช่รูปจริง แต่ว่าก็มีชื่อมี Twitter นะครับผมแต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับในส่วนของ partner vEMPIRE เนี่ยเป็น partner กับทั้งชิบะนะครับผมแล้วก็ได้มีการ list เหรียญบนแพลตฟอร์มของชิบะสวอปด้วยนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการทวีตโต้ตอบกันหลายต่อหลายครั้งนะครับ partner อีกเจ้าหนึ่งอันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะครับก็คือ Axie Infinity นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นทาง G-Ho เนี่ยได้มีการทวีตถึง vEMPIRE ด้วยตัวเองหลายครั้งเลยนะครับ ดูแล้วนี่ก็ค่อนข้างเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลยนะ ก็นี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูเป็น gameplay นะครับของเกม vEMPIRE The Beginning นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นว่ามันเป็น traditional card game นะครับ ก็คือ สอง ฝ่ายสู้กันด้วยการ์ดนั่นแหละนะครับผมอันดับแรกเอ่อต้องอธิบายคร่าวๆให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ฝ่ายให้เราเลือกนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสร้างห้องให้ดูนะ อันดับแรกนะครับ มันจะต้องใส่ x w e m เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการเดิมพันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ได้เดิมพันอะไรนะ ก็จะใส่เป็นศูนย์ไปนะครับ แล้วก็มันจะมี สอง ฝ่ายให้เลือกก็คือ Remus แล้วก็ Romulus นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเออทดสอบเป็น Remus กันแล้วกัน แต่ว่าเบื้องต้นต้องขออภัย คือยังไม่รู้ว่าฝ่ายไหนมันมีข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบอะไรกันยังไงนะ ยังเล่นไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จะ create room เลยนะครับ จากนั้นก็จะรอนะให้มีคนเข้ามานะครับ จอยห้องที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของเรานั่นเอง ซึ่งมันจะกำหนดโดยอัตโนมัติ ถ้าสมมติว่าผมสร้างห้องและผมเป็น Remus ใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นโรมูลัสให้โดยอัตโนมัตินะ โอเคครับ ตอนนี้มีคู่ต่อสู้เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็จะต้องทำการฝั่งที่เข้ามาจอยห้องเนี่ย จะต้องทำการเลือก risk factor นะครับ แล้วเราก็จะต้องกด risk factor ให้เท่ากัน ก็คือเนี่ยเขากดมา สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมจากนั้นมันก็จะตัดเข้าสู่หน้าจอของการเลือกการ์ดนะครับผม เราจะต้องทำการจัด deck ทั้งหมดเอ่อยี่สิบห้า ใบนะ เพื่อที่จะเริ่มเล่นนะครับเอ่อแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังเล่นไม่ลึกเท่าไหร่นะเอ่อสามารถคร่าวๆได้ก็คือว่าเราจะตัดสินแพ้ชนะกันด้วยค่าพลังบนการ์ดยกตัวอย่างเช่น เอาใบนี้ก็แล้วกันนะครับคาทาแฟลกนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีค่าพลังคือ หก แต้มนะครับวิธีการต่อสู้ก็คือให้เราลงการ์ด unit ไปแล้วก็วัดค่าพลังกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ชัยชนะเนี่ยจะเป็นการสู้แบบ best of three นะครับ ก็คือใครชนะ สอง รอบก่อนก็เป็นผู้ชนะไปอ่ะเดี๋ยวผมจะลองจัดการ์ดกันแล้วกันนะครับในการเล่นแบบ best of three เนี่ยผมก็จะเลือกถ้าเป็นการ์ดเล็กๆ นี่ก็จะเลือกอย่าง deck ละ สาม ใบก็แล้วกันนะครับอ่าหนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้นะครับ นี่การ์ดที่เป็นเก่งมากๆ ก็จะมีอยู่ใบเดียวยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเอ่อชาลัสนะครับมีค่าพลังถึงเจ็ดแน่นะครับ แต่ก็มีอยู่ใบเดียวนะครับ แล้วก็นี่เป็น crossbowman นะครับ crossbowman มีเอ่อใบเล็กๆเลือก สาม ใบได้นะครับ แล้วก็อันนี้มีทหารม้าอ่าเลือก สาม ใบได้ ผมอาจจะลงแบบว่า turn ละใบอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ทหารธรรมดาเลยนะครับฮาสตตินะครับผมอ่าอันนี้ผมว่ามันกากไปแต่ว่าก็ติดติดไปกันแล้วกันเลือกได้ตั้ง ยี่สิบห้า ใบนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Imperator นะครับนี่ค่าพลังเป็นศูนย์แต่เขาบอกว่ามี skill Ruthless Tactic นะครับ Choose a class and half the overall strength of the class for your opponent อ๋อก็คือสามารถลดค่าพลังฝั่งตรงข้ามได้ครึ่งหนึ่งอาเลือกไปนะครับผมลองดูนะฮะแล้วก็แต่ละใบเนี่ยมันจะมีความสามารถของมันอยู่นะครับแต่ว่าในหน้านี้เนี่ยจะค่อนข้างอ่านยากนิดนึงนะครับจริงๆแนะนำว่าต้องไปศึกษาการ์ดจากด้านนอกมาก่อนนะครับตอนนี้ผมเลือกไปกี่ใบละสิบเจ็ดใบแล้วนะแล้วก็ด้านล่างครับใบเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นการ์ดเอ่อเหมือนคล้ายๆการ์ดเวทมนต์อะไรประมาณนี้นะครับเอ่อ Fog of War Half strength of all enemy range unit อ้าว นี่จัดไปดินะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ pick a card from your legend put into your hand อ๋อ อันนี้เป็นการเลือกการ์ดจาก deck ขึ้นมือนะครับ อ่ะ ลองไปสักใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ when you play this card the first enemy troop play in the next round declare Laconian Ship นะครับ นี่มีการ์ดที่เป็น collab กับชิบะด้วยเหรอ Reduce strength of all soldier on foot by หนึ่ง โอ้ แจ๋วเลยนะครับ อะไรที่เป็นทหารเดินดินลด strength หนึ่งนะครับ เอ่อ Praetorian Guard attack this card to another troop protect them from one negative effect อ๋อ อันนี้คือเป็นลด debuff อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมเลือกมากี่ใบละ ยี่สิบสอง อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่อีก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเค ครบแล้ว จากนั้นก็กด continue ได้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นฉากที่เข้าสู่การต่อสู้แล้วนะ เอ่อ เมื่อเริ่มต้นมือเนี่ยนะครับ ในรอบแรกเนี่ย เขาบอกว่าเราจะมีการ์ด อุ้ย ยังไม่เลือก ยังไม่เลือกสิ ยังไม่เลือกสิ เอาขึ้นมา เราจะมีการ์ดขึ้นมือมาทั้งสิ้นอ่าสิบห้าใบนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราก็ต้องเหมือนกับว่าผัดกันลงอ่ะก็ต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามลงอะไรมา เราก็ลงการ์ดไปแก้ทางอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พยายามจบ turn หลังอีกฝ่าย ตอนนี้เนี่ย Barbarian เขามาหนึ่ง strength ใช่ไหมหลายใบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเออเขาเขาไม่มีพวกยิงไกลมาใช่ไหมครับ เราก็จะไม่ใส่การ์ดนั้นไปนะ เราจะเอาตัวอะไรที่แบบว่าไปจัดการ Barbarian นี่แล้วกัน ทหารม้าจัดไปนะฮะ นี่ฝั่งตรงข้ามเขาก็เนี่ยเห็นไหมฝั่งตรงข้ามก็กำลังเลือกการ์ดอยู่นะครับ แล้วก็ดูค่าพลังตรงนี้นะเนี่ยที่มันจะวัดตัดสินแพ้ชนะกัน อันนี้เขาลงการ์ดใหญ่มาเลยนะ Heavy Cavalry นะครับทำให้เขามี หก แต้ม เดี๋ยวผมจะต้องหาการ์ดอะไรที่มันเป็นแบบว่าทีเด็ดไปจัดการเขานิดนึงนะครับ จริงๆแล้วผมว่าผมน่าจะ ลดค่าพลังของเขาได้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นรอบของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกอยู่ โอเค ฝั่งตรงข้าม end turn แล้วเหรอ อ่ะผมจะลงการ์ดอีก select enemy class to half นี่คลาสนี้โอเคเรียบร้อยนะครับเนี่ยค่าพลังลดแล้วเมื่อกี้จากหกใช่ไหมเหลือสามนะครับตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะ end turn แล้วนะแล้วผมก็มีอยู่สี่แต้มนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะชนะแบบ easy แล้วนะผมก็จะกดเลยกันแล้วกัน ราวหนึ่ง we must win นั่นก็คือเราเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับ gameplay จะงงๆหน่อยเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจการ์ดแล้วก็รอดูฝ่ายตรงข้ามว่าเขาจะลงการ์ดอะไรมา อ้าวเรียบร้อยเข้าทางนะครับ อันนี้เขาลง Archer มา สาม ใบนะ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี debuff ใช่ไหมครับ เราก็จะลงนี่เลยเนี่ย Fog of War นะครับ Half Strength of Enemy Range Unit นะครับ ปึ้ง เรียบร้อยนะครับผม ลดลดค่าพลังไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาทหารกี้กี้ลงมานี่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 อากี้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 เดี๋ยวรอให้ศัตรูเลือกการ์ดก่อน เดี๋ยวผมจะลงทหารกี้กี้มา โอเค ฝั่งตรงข้ามเลือกมาเป็นอะไร Consult Man of the People เอ่อ play on top of any other class to double their overall strength เฮ้ย โอ้โห power เข้ามาเป็น สิบห้า เลยว่ะอืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหาอะไรแรงๆ เดี๋ยวก่อนนะ ธนู สาม ใช่ไหม เราจะต้องใส่นี่ดีกว่าทหารม้า ปัก โอ้โหเขาลง Barbarian มาด้วยแต่ว่า Barbarian นี่เป็นทหารเดินพื้นธรรมดานะ strength หนึ่งไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมต้องจัดการไอตัว Consul นี่ยังไงวะเนี่ย อ่ะผมจ่ายทหารม้าลงไปอีกนะครับฝั่งตรงข้ามกำลังเล่นอยู่การ์ดมีจำกัดนะตอนนี้เขาเหลือเจ็ดใบผมก็เหลือเจ็ดใบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเล่นกันถึงสามรอบนะฮะรอบนี้ก็พยายามทำค่าพลังให้มันขึ้นขึ้นหน่อยอ๋อนี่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  add หนึ่ง to your overall strength crossbowman อ้าวเดี๋ยวเราต้องลองเลือก crossbowman ลงสนามหน่อยนะฝ่ายตรงข้ามเลือกอะไรมาวะ explorator เอ่อ choose the card from your opponent hand look at them and discard เฮ้ยเขา discard ผมไปสองใบชิบหายแล้วแล้ว crossbowman หายไปใบหนึ่งด้วยอ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้ฝั่งศัตรูกำลังเล่นอยู่นะครับคะแนนผมตีขึ้นมาเป็นสิบแต้มของศัตรูมีสิบแปดนะฮะมันก็ต้องเป็นเป็นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบนิดนึงนะครับก็ต้องดูแต่จริงๆผมว่ายังเล่นไม่เก่งหรอกเพราะว่าเพิ่งหัดเล่นวันนี้เองนะครับแต่คร่าวๆให้ดูวิธีเล่นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับอันนี้ฝั่งฝั่งตรงข้ามเลือกแล้วเหรอ Aristocrat อะไรเนี่ย take the card from your legion เอ้ยเขาหยิบการ์ดออกมาจากใน deck เขาออกมาได้โอเคผมจะลงตัวที่มันแบบว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำให้เราพลิกเกมได้นะ แบบพลังหกไปเลยเนี่ยโอเคพลังผมเป็นสิบหกแล้วตามอีกสองแต้มนะครับตามอีกแค่สองแต้มฝั่งตรงข้ามกำลังเลือกการ์ดอยู่ครับ อ้าวเขา end turn แล้วฮะ ยี่สิบแต้มเหรอแล้วเขา discard ผมไปด้วยเหรอผมไม่มีตัวไอ้ cataphract เมื่อกี้ผมเก็บไว้ตัวนึงไม่ใช่เหรอเอาเวรกรรมแล้วไงนะฮะเอ่อแล้วผมเหลือการ์ดแค่สามใบเราจะชนะยังไง <laughs> ฝั่งเขาก็เหลือการ์ดห้าใบนะฮะเวรกรรมเวรกรรมและการ์ดหมดมือแล้วอะทำไงดีอะโดน negative effect อะไรหรือเปล่าก็ไม่มีลบ debuff ก็ไม่ได้เนาะโอ้โห เขายังลงมาอีกใบหนึ่งอีกเขายังเหลือสี่ใบแต่การ์ดผมเหลือสองใบสุดท้ายแล้วอะโดน discard หมดมือเลยอะโอ้โหสงสัยแบบลงการ์ดเยอะไปแล้วเพื่อน <laughs> รอบนี้จะแพ้ <laughs> end turn end turn โอเคดูดูเหมือนจะแพ้แล้วเพราะว่าโดนเอ่อโดนไอ้พวกไอเนี่ยนะไอธนูสามตัวเนี่ยความสามารถมันเหมือนกับว่าถ้าลงตัวหนึ่งเนี่ยมันจะแบบเรียกพวกออกมาทั้งหมดเลยนะครับและนี่ราวสามราวสุดท้ายคือเราก็ลงการ์ดตามไม่ทันแล้วนะครับก็ขึ้นมือมาอยู่แค่สองใบนะครับก็คือเลือกการ์ดมายี่สิบห้าใบแล้วมันจะสุ่มขึ้นมือมาสิบห้าใบให้เราเล่นนะฮะโอ้โห อะไรเนี่ยอันนี้การ์ดฮีโร่เลยเหรอโรมูลัสอะไรเนี่ยนะครับ strength สิบนะครับโอ้โหกูยอมแล้วนะ <laughs> จบละ การ์ดหมดมือละเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เล่นเป็นอะเนาะแล้วเหมือนกับเราก็เป็นคนกากนะครับโอเคตอนนี้ก็แพ้ไปนะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในเรื่องของ gameplay ของการต่อสู้นะครับผมคร่าวๆนะก็เป็นเขาที่ชนะไปนั่นเองนะฮะ โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับ vEmpireProtocol นะครับรวมไปถึง vEmpire Traditional Card Game ที่ชื่อว่า The Beginning ด้วยนะครับใครที่สนใจในโปรโตคอลนี้นะครับในเรื่องของการลงทุนใน Metaverse ต่างๆนะครับการนำโทเค็นของ Metaverse ต่างๆมา staking เพื่อรับผลตอบแทนเพิ่มเติมเป็นเหรียญเว็บเนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์อะไรต่างๆไว้ให้ใต้คำอธิบายนะครับเขามี community ของคนไทยโดยเฉพาะด้วยนะเป็นห้อง Telegram นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้กันแล้วกันและสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับใครที่ชื่นชอบในวงการเกม Play to Earn นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะมีอะไรดีๆเป็นโปรโตคอลใหม่ๆเป็นเกมต้นน้ำเป็นเหรียญต้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารในอนาคตที่จะหยิบมาฝากกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ